ขนมาทั้งเมือง แฟนบอลนิวคาสเซิลหลายพันคนยกทัพบุกยึดพื้นที่ใจกลางกรุงลอนดอน ก่อนดวลแมนยูคาราบาวคัพนัดชิง สีสันก่อนเกมฟุตบอลคาราบาวคัพลีกคัพรอบชิงชนะเลิศคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งนิวคาสเซิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะตัดสินแชมป์แรกของเมืองผู้ดีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล่าสุดแฟนบอลนิวคาสเซิลหลายพันคนที่สวมชุดแข่งสีขาวดำตัวเก่งยกพลจากเมืองบ้านเกิดเข้ามายึดพื้นที่โดยรอบของจัตุรัสทราฟัลการ์ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดนัดพบสำคัญของกรุงลอนดอน ตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พร้อมร่วมกันร้องเพลงเชียร์แสดงพลังซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมาด้วยรถไฟราว สาม ชั่วโมงจากภาคอีสานของอังกฤษ เพื่อไปเชียร์ทีมรักที่สนามเวมบลีย์ในวันนี้สำหรับนิวคาสเซิลมีลุ้นแชมป์รายการใหญ่ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบสี่ ปีของสโมสรนับตั้งแต่ได้แชมป์อินเตอร์ซิตี้แฟร์สคัพปัจจุบันคือยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเป็นการลุ้นแชมป์บอลถ้วยในประเทศครั้งแรกในรอบ หกสิบแปด ปี ต่อจาก เอฟ เอ คัพฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบห้า หากทำได้สำเร็จก็จะเป็นแชมป์ลีกคัพสมัยแรกอีกด้วย